สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการพัฒนาความคิด และปรับทัศนคติสู่ความเป็นสุดยอดผู้นำกันแล้วนะคะ กับรายการดีๆ รายการ Eagles Book Club รายการที่ชวนคุณอ่านหนังสือดีๆ ทวีความสำเร็จสู่เป้าหมายที่เป็นเลิศ วันนี้เราก็ยังอยู่กับแนวคิด การใช้เวลากับความสำเร็จที่น้อยที่สุด แต่ได้ผลลัพธ์ที่เป็นเลิศ ในหนังสือ The One Thing ได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียว บทที่ สิบหก กฎเหล็กสามข้อ กฎเหล็กสามข้อเพื่อให้สิ่งเดียวของคุณสำเร็จ ข้อที่หนึ่ง มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ถ้าคุณมองว่าความเป็นเลิศคือเส้นทาง แทนที่จะเป็นจุดหมายมันก็จะดูเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และคว้ามาครองได้ เป็นเพราะมันคือวิธีคิด วิธีประพฤติตน และการเดินทางอย่างหนึ่ง เมื่อคุณมุ่งสู่ความเป็นเลิศในด้านที่เหมาะสม เพราะความเป็นเลิศนั้นมีบทบาทในการเรียงโดมิโนตัวสำคัญของตัวคุณเอง นั่นหมายถึง เมื่อคุณต้องการความเป็นเลิศ คุณต้องจัดการกับสิ่งเดียวของคุณแบบจดจ่อ และฝึกฝน จนคุณมีความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นๆ คุณจงกันเวลาเพื่อฝึกฝน และจดจ่อกับสิ่งนั้นให้มากพอ และหวงแหนเวลาตารางนั้นๆ อย่างเอาจริงเอาจัง เมื่อคุณมีความเชี่ยวชาญมากพอ คุณก็จะได้รับผลจากสิ่งนั้นแล้ว สิ่งเดียวของคุณก็จะมอบรางวัลแห่งความเป็นเลิศให้กับคุณ ข้อที่สอง เปลี่ยนพอพานเป็นปอปา คือเปลี่ยนพรสวรรค์เป็นเป้าหมายนั่นเอง บางครั้งทางสู่ความเป็นเลิศ ก็ไม่ใช่แค่การทำให้ดีที่สุด เท่าที่คุณทำได้ แต่ขึ้นอยู่กับการทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด เท่าที่มันจะดีได้ พรสวรรค์คือสิ่งที่คุณคิดเสมอว่ามันเป็นความสามารถส่วนตัวของคุณ คุณจึงเลือกที่จะทำมันอย่างไม่ลังเล แต่คุณลืมคิดไปว่า พรสวรรค์มีเพดานของความสำเร็จและระดับผลงานที่ทำได้ แต่พรสวรรค์นั้นคือสิ่งเดียวของคุณ คุณต้องทลายขีดจำกัดของตัวคุณเองให้ได้ โดยการมองหาวิธี เส้นทาง และระบบใหม่ๆที่ดีกว่า เพื่อที่จะก้าวข้ามเพดานนั้นให้ได้ และคุณต้องเต็มใจทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้ นอกจากนี้ในขณะที่เดินไปตามเส้นทางสู่ความเป็นเลิศ คุณก็จะพบกับอุปสรรคในการทำสิ่งใหม่ๆ แต่คนที่มีเป้าหมายชัดเจน มักจะทำตามกฎง่ายๆที่ว่า ผลลัพธ์ที่แตกต่างต้องอาศัยการกระทำที่แตกต่าง ข้อที่สาม มีความรับผิดชอบ ไม่ว่าคุณตั้งใจจะทำอะไร ก็จงรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมด ในรูปแบบของเหตุและผล เมื่อผลไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ ก็จงนำผลนั้นมาวิเคราะห์ และหาวิธีการว่าจะทำให้ดีกว่านี้ได้อย่างไร คนที่มีความรับผิดชอบ จะได้รับผลลัพธ์ในแบบที่คนอื่นทำได้ แค่เพียงคาดฝัน คนที่มีความรับผิดชอบ มองว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น คือข้อมูลที่พวกเขาสามารถนำไปใช้พัฒนา การกระทำของตัวเองเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีกว่าเดิม อย่าลืมว่าเราไม่ได้กำลังพูดถึงผลลัพธ์ธรรมดา แต่เป็นผลลัพธ์อันน่าทึ่ง คุณจงกำหนดตารางเวลาให้กับสิ่งสำคัญที่สุด และปกป้องมัน ใช้ตารางนั้นให้มีประสิทธิภาพ และใช้ชีวิตตามหลักการสิ่งเดียว อย่าให้ใครมาปล้นความสำเร็จไปจากคุณเป็นอันขาด บทที่สิบเจ็ด สี่หัวขโมย มีคำกล่าวไว้ว่าการจดจ่อคือการตัดสินใจว่าเรื่องไหนที่คุณจะไม่ทำ ความตั้งใจดีบางครั้งก็มักจะเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว ถ้ามีความเชื่อที่ผิดๆ และมีหัวขโมยที่คอยฉุดรั้ง และลดทอนการสร้างผลงานของคุณ ไม่มีใครที่จะช่วยคุณได้ นอกจากตัวคุณเองที่จะต้องยับยั้ง และมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายอย่างจดจ่อ จงยับยั้งหัวขโมยทั้งสี่ดังนี้ หัวขโมยที่หนึ่ง ปฏิเสธไม่เป็น วิธีที่คุณจะเหลือเวลาในการทำสิ่งเดียวของคุณมากแค่ไหน และผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นอย่างไร คุณต้องระลึกอยู่เสมอว่ามีสิ่งไหนบ้างที่คุณต้องตอบปฏิเสธ เพื่อทำในสิ่งที่คุณคิดว่าจะทำ เพราะคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพึงพอใจได้ ดังนั้นอย่าได้เสียเวลาพยายามสร้างความเชี่ยวชาญให้กับเรื่องอื่นๆ ทำให้น้อยเข้าไว้กับสิ่งเดียวของคุณ สอง กลัวความวุ่นวาย ทุกครั้งเมื่อคุณกำลังมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ รับรองได้ว่าความวุ่นวายจะปรากฏขึ้นทุกครั้ง จะมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับเวลาที่คุณทุ่มเทให้กับสิ่งเดียวของคุณ เพราะเมื่อคุณทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งเดียว สิ่งอื่นๆก็จะไม่มีทางทำเสร็จ จึงจะมีปัญหาบางอย่างที่จะรอคุณแก้ไขอยู่ แต่จงกำจัดหัวขโมยแห่งความวุ่นวาย ด้วยตารางเวลาเพื่อสิ่งเดียว ปกป้องมันและมุ่งมั่นเพื่อผลลัพธ์อันน่าทึ่ง และเป้าหมายแห่งความสำเร็จจะช่วยกำจัดความวุ่นวายให้คุณได้ หัวขโมยที่สาม นิสัยที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายในทุกๆด้าน จะเป็นผลให้ความสามารถในการทำงาน และการจดจ่ออยู่กับสิ่งเดียวของคุณลดลง ดังนั้นจงใส่ใจต่อสุขภาพตัวคุณให้มาก เพื่อความสำเร็จอันน่าทึ่ง และเป้าหมายสิ่งเดียวของคุณ เพราะความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และผลลัพธ์อันน่าทึ่ง จะต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาล เคล็ดลับจึงอยู่ที่ว่าต้องทำอย่างไรจึงจะมีพลังงานขนาดนั้น และควรเก็บรักษามันไว้อย่างไร จงกำหนดตารางเวลาให้เหมาะสมกับสิ่งเดียวของคุณ ออกกำลังกาย พูดคุย และหัวเราะกับครอบครัว แล้วคุณก็จะต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งเดียว แล้วทำมันให้สำเร็จ หัวขโมยที่สี่ สภาพแวดล้อมไม่ส่งผลดีต่อเป้าหมาย ความเป็นจริงของความสำเร็จคือ สภาพแวดล้อมของคุณต้องส่งผลดีต่อเป้าหมายของตัวคุณด้วย เพราะไม่มีใครใช้ชีวิตหรือทำงานเพียงลำพังได้ และคุณจะต้องได้รับอิทธิพลจากผู้คน และสิ่งที่อยู่รอบข้างของคุณ ที่สำคัญที่สุดคือความสำเร็จและเป้าหมายของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวนั้น ความสำคัญอยู่ที่คุณเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในแวดวง หรือสิ่งแวดล้อมที่เป็นผลดีส่งเสริมให้คุณได้รับพลัง ในการสร้างความสำเร็จ หรือคุณเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในท่ามกลางคนที่มีพฤติกรรมเป็นปฏิปักษ์ต่อความสำเร็จของคุณ หากคุณกำจัดอุปสรรคทุกอย่างที่อยู่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จ คุณก็จะไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอน ดังคำกล่าวที่ว่า ถนนที่มุ่งสู่ความสำเร็จมักจะอยู่ระหว่างการก่อสร้าง อย่าเดินออกนอกเส้นทางที่จะช่วยให้คุณทำสิ่งเดียวของคุณจนเสร็จ จงเดินไปพร้อมๆกับผู้คน และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เป้าหมายของชีวิตไม่ได้หมายความว่าการที่คุณมีความสุข แต่คือการทำตนให้มีประโยชน์ มีความรับผิดชอบ และมีเมตตาเหนือสิ่งอื่นใด มันต้องมีความสำคัญ มีความหมาย มีจุดยืน และสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง คุณต้องจดจ่ออยู่กับเป้าหมาย กับสิ่งสำคัญที่สุด กับการสร้างความสำเร็จ และอย่าลืมกำจัดหัวขโมยทั้งสี่ด้วยนะคะ ความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวเราเอง เพราะความสำเร็จของทุกด้านขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด สิ่งนั้นคือตัวเราเอง เรามาเดินไปบนเส้นทางแห่งความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ